สวัสดีค่ะ วันนี้เก็บผักสวนครัวอีกแล้วนะคะ เป็นบวบหอมค่ะ พร้อมเก็บหลายลูกวันนี้ ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ปลูกไว้กินเองในครัวเรือนค่ะ ผัก ผักปลอดสาร ข้างหลังอีกลูกนึง ผักสวนครัวหลังบ้านค่ะ ตอนนี้ก็มีการห่อแล้วนะคะ เพราะว่าแมงวันทองเริ่มรู้แล้วว่าผักของเราอยู่ตรงไหนนะคะ แมงวันทองนี่เจาะตั้งแต่ลูกเล็กๆค่ะ ก็เจาะแล้วค่ะ ด้านหลังเป็นรั้วนะคะ รั้วกินได้ รั้วกินได้ผักปลอดสารพิษค่ะ ไม่มีเก็บรั้วกินได้ ดอกขจรก็มี นี่ค่ะ ดอกขจรกำลังสวย มะระก็เริ่มแก่ค่ะ แล้วก็ลูกสุกเขาแตกออกมา เม็ดเขาก็ร่วงลงไปแล้วก็จะขึ้นใหม่ ดอกขจรก็กำลังบานค่ะ ผักริมรั้วก็จะมีขจร มะระ ตำลึง มะละกอ
ชะอม
มะระขี้นก ชมยังไม่เก็บมั้ง เพิ่งตัดไป ฝั่งนู้นมีไหม มะเขือหนึ่งลูก มะเขือ วันนี้บวบได้เยอะค่ะ